เคาน์เตอร์ไม่ติด ไม่ต้องเคาน์เตอร์แล้วก็ได้นะฮะ อืมเฮ้ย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  เฮ้ยโดนอยู่ มาดิมาดิมาดิ มาดิแล้วก็ร้องเพลงเลยลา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 อุ้ยแกตายสอง เคาน์เตอร์เลย เนี่ยครับผมเราสามารถกันธงได้ฮะ ไม่โดน กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านครับผมตอนนี้คุณอยู่ช่อง ARTORNATIVE X2 นั่นเองนะฮะคลิปนี้อุตะนักร้องยุคสมัยใหม่นะครับผมอุตะร่างทอนมูสิก้านั่นเองนะฮะก็ทำการ buff ไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วถ้าเกิดคุณยังไม่มีตัวละครนี้นะฮะและอยากได้ใช่ไหมผมตู้นี้ตู้เข้ามาแล้วนะมีทั้งหมดสามตัวเลยนะครับผมไม่มีเพชรเปิดก็ไปใช้บริการซอมบี้รัดได้เลยนะครับผมไม่โกงไม่เกินหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กับซอมบี้รัดเพราะเขาดองเพชรไว้คุณเป็นร้อยร้อย ไอ ดี หมดหาเรื่องการดองเพชรได้เลยครับการ buff มานะครับผมถึกขึ้นที่ผมไปเล่นมานะถึกขึ้นตายยากขึ้นมีกันตายด้วยนะครับแต่ว่าคุณต้องอัญเชิญทอสมูซิก้าคือจริงๆแล้วก่อน buff เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าคุณจะต้องเคาน์เตอร์ให้ติดก่อนหนึ่งรอบนะครับผมเพราะถ้าเขาเคาน์เตอร์ติดเมื่อไหร่นะฮะทอสมูซิก้าก็จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับผมจนกว่าคุณนะครับผมนะจะทำการเคาน์เตอร์อีกรอบหนึ่งทอสมูซิก้าก็จะไปปรากฏตัวในจุดที่คุณเคาน์เตอร์ติดนะครับผมนะดังนั้น ความยากในสมัยก่อนเนี่ยก็คือจะทำไงให้เขาถูกเคาน์เตอร์นะครับเอ้ยถ้าเขาเคาน์เตอร์ติดนะครับผมแต่ยุคนี้เคาน์เตอร์ง่ายขึ้นนะเพราะว่า skill ลงหัวบ้างอะไรบ้างนะครับผมเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเล่นมาเนี่ยอัญเชิญทอสมูซิก้าได้ง่ายนะแล้วก็ถ้ามีทอสมูซิก้าเนี่ยคุณจะได้รับลด damage ทันทีเลยนะและทำให้สถานะปกติไร้ผลทั้งหมดนะครับผมนะนี่คือโหดความสามารถของเขาคือโหดมากนะแต่เสียดายที่ว่าความสามารถตรงนี้มันคือสายโล่เว้ยดังนั้นพอเป็นสายโล่ปุ๊บคุณจำเป็นต้องกันธงฮะคุณเล่นนอกธงค่อนข้างจะไม่เก่งผมการ combo skill นะคุณต้องเข้าใจก่อนถ้าคุณเล่นตัวนี้นะครับผมหนึ่งครับผมคุณจำเป็นต้องเปิด skill หนึ่งก่อนเพื่ออัญเชิญทอนมูซิก้าให้สำเร็จนะครับผมพอสำเร็จเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะถึกมากๆถ้าคุณอยู่ในธงคุณจะถึกเลยถึกมากนะทีนี้ครับผมคุณจำเป็นต้องใช้ skill สองครับเพราะว่า skill สองเนี่ยมันจะกดค้างเว้ยพอกดค้างเนี่ยมันจะเป็น skill ที่ทำให้คุณแบบลด damage skill ร้องเพลงอ่ะพอลด damage เสร็จปุ๊บนะเขาบอกว่าจะย่น cooldown นะครับผม skill หนึ่ง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหเร็วมากถ้าเกิดคุณกดค้างนะครับผมจนหมดเลยนะจนมันปล่อยไปเองเลยนะครับผมคุณสามารถย่น cooldown skill หนึ่งได้ภายในไม่กี่วินาทีเท่านั้นคือน้องตา buff มาเนี่ยถือขึ้นนิดเดียวฮะถือขึ้นมากๆเลยนะครับผม skill ก็ถือว่าเหมือนเดิมการเล่นเหมือนเดิมแต่ถึกขึ้นงงไหมเออแล้วข้อเสียในยุคนี้นะแม่ง knockback ต้องเกิดจาก skill เท่านั้นนะครับผม knockback เกิดจากอะไรบ้างเคาน์เตอร์ติดนะครับผมแล้วก็ skill สองปล่อย skill สองเนี่ยมันก็จะทำการ ซัดปิว แต่ถามว่าถ้าเกิดคุณไม่มี skill เลยคุณจะซัดปิวศัตรูได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้นะครับผมแล้วผมเสียดายอย่างหนึ่งตรงที่ว่าพออัญเชิญทอสมูซิก้าเนี่ยคุณจะทำให้คุณมีการตายหนึ่งรอบอันนี้ถือว่าดีนะครับผมแต่ว่าพออัญเชิญเสร็จเคาน์เตอร์บ่อยๆเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรให้ตัวคุณเก่งขึ้นเลยฮะ อืมคือผมมองว่าเคาน์เตอร์แล้วก็เสียเปล่านิดนึงอะถ้าเคาน์เตอร์แล้ว buff โจมตีเคาน์เตอร์แล้วเออเป็นอมตะนานๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันจะดีกว่าพอเคาน์เตอร์เสร็จต้องมานั่งกด skill สองอีกอะไรเงี้ยแล้วก็กดเคาน์เตอร์อีกผมกดตายก่อนนะครับผมอันนี้ก็คือพูดถึงว่า buff มาแล้วมันเล่นใน meta นี้ก็ไม่ได้ง่าย โอเค sup ร้อยหกสิบเจ็ดนะฮะอันนี้ถึกมากนะใช้โซนแกนไลน์ไปก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวไปดู gameplay กันเลยถ้าเกิดประสบปัญหาเพชรเหลือศูนย์แล้วนะครับผมไอดีไปต่อไม่ได้นะฮะต้องบอกเลยโอ้ดาชอเปิดให้บริการแล้วนะครับผมไว้ใจได้แน่นอนการันตีไอดีให้คุณได้แน่นอนครับผม เอาละครับผมมาอยู่กับน้องอุตะนะฮะเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่น่ารักก็พอแล้วใช่ไหมเน่ยึดไปก่อนนะต้องบอกว่าเป็นตัวละครโมเดลสวยผมมองว่าสวยที่สุดในบรรดาเอ่อตัวละครทั้งหมดเลยนะครับผมอันแน่มาแล้วเคาน์เตอร์ไปก่อนนะ <laughs> เรียบร้อยอัญเชิญหุ่นไลกามาแล้วอืมระวังกันก่อนเนี่ยครับผมอุ้ยโดนเนี่ยมันมันไม่ตายนะไม่ตายโอ้ตายตายทอนมูซิก้ามึงโจมตีเลยเออนั่นแหละ อืมมาแล้วร้องเพลงยุคสมัยใหม่อยู่เพียงไม่ไกล อืมแปลไทยเฉย นี่อ่ะนี่อ่ะตีเด้งเลือดนะตีปกติเด้งเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ เว้ยบอกเลยโคตรตึงดอทมินหนึ่งที แม่ง skill นะครับผมตอนนี้เรามีปีกดำแล้วนะฮะถ้ามีปีกดำแล้วเราก็จะกันสถานะแล้วก็ถึกขึ้นด้วยนะครับผมโอเค ความสามารถเราคือเติมเกจไม่ส่งคนยืนนะฮะเติมเกจได้ร้อยห้าสิบนะครับผมนี่ ปีกดำไหมน้องเป็นร่างจอมมารอืมมาเด้ถอนมูสิก้ามาแล้วครับผมอัญเชิญง่ายนะยุคนี้มันอัญเชิญง่ายนะ อืมโอเคเนี่ยเราเราเรากด max เลยนะเรากด maximum เลยมันจะ cooldown ทันทีนะครับผม อืม เคาน์เตอร์อีกทีหนึ่งอืมเรียบร้อยครับผมแตก อุ้ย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 เอาว่ะเอาเรื่องว่ะเติมเกจไปก่อนนะฮะ แต่ยุคนี้พอมันเป็นนิกาเนี่ยผมว่ามันรับมือยากนิดหนึ่งนะครับผม โอเคเมื่อกี้ดอยไปแล้วดอยไม่ติด ดอทมินเข้ามาในร้องเพลงเฮอโดเรมีฟาซอลลาทีนี่โดนไปก่อนนะอืม เคาน์เตอร์เลยอืมนี่ครับผมผมเสียดายนะเคาน์เตอร์น่าจะแบบแรงๆไปเลยแบบไม่สนลด damage อะไรเงี้ยอืมอุ้ยโดนหัว โอเค เคลื่อนที่ช้าฮะสายโล่แต่ถึกนะผมว่ามันถึกนะผมถึกขึ้นมากๆเลยนะแล้วก็เด้งเลือดเยอะนะครับผมตีปกติ โอเค มาหูนิกะสามสู้ไงวะเนี่ยฝั่งเราโหโล่สองนะฮะเล่นยากนะฮะแบบนี้ ใครมานิเกมาสวัสดีนิกะ ลูฟี่เหรอคะสวัสดีค่ะเอ้ยดอยไม่ติด อืมเคาน์เตอร์เลยน้องเรียบร้อยอันเชิญได้ ลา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  โดเรมีไปไหนแล้วโดเรมีฉันอืมอันนี้กันฐานะนะ อืมสวยโอเค อุตะล่างโล่นะครับผมอืมเรียบร้อยอืมสวยไม่เก็บเรียบร้อยตายพอดี คือเขากันสถานะนะครับผมอุ้ย กระเด็นเออข้อเสียอีกอย่างหนึ่งตัวนี้นะผมจะบอกว่าแม่งไม่กัน knockback เว้ย <laughs> เป็นสายโล่ที่ไม่กัน knockback ต้องใช้ skill นะลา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 ทำอะไร อืมโอเคดึงธงไม่ได้นะแต่เรากันธงได้นะไม่เสียอยู่อืม อืมเรียบร้อยอัญเชิญ <laughs> ขอบคุณลุงแสงโอ้โหแพ้ไปนะตาแรกเนี่ยมันจะถึกนะมันจะถึกขึ้นนะความรู้สึกผมนะตายยากนะครับผมโอเคไปดู gameplay ต่อไปเลย โอเคครับมาเล่นกันหน่อยนะฮะตัวนี้นะรีวิวต้องบอกว่าเล่นยากนะฮะ <laughs> ผมเล่นมาผมยอมรับว่ายุคนี้เล่นยากพอสมควร ดอทมินหนึ่งทีดึงเลยจ้าดึงเลยจ้าเออเคาน์เตอร์เลยนะต้องเคาน์เตอร์แม่นๆนะ อืม skill สองพี่ว่าวไปแล้วน้องโอเค skill หนึ่งมาโอ้โหเร็วเร็วมาเร็วอืมตัวอะไรวะเนี่ย นึกว่าตัวอะไรมายืนอืมโอเคครับเรากันธงกันนะฮะ ระวังระวังอุ้ยดอทมิน เติมเก็บไม่สมควรนะตัวนี้ แรงแรงเนี่ยถึกอยู่นะครับตายยากขึ้นเล็กน้อยอุ้ย แต่เรามีการตายทีหนึ่งเว้ย อืม โอ้โหโดนครับ เราต้องตีเขาให้ได้นะเราจะเด้งเลือด นี่อ่ะโอ้โหเกือบตายเกือบตาย ลาลาลาโอ้โหไม่โดน มาเดมาเดพี่รู้มาเด อืมพี่รู้มันหนีก็ดีแล้วนะไม่งั้นเราตาย <laughs> ต้องบอกว่าเล่นยากนิดนึงนะตัวนี้อดทนหน่อย อืมบัฟมาตีเลยไปไหนอุ๊ย ไม่กัน knockback อุ้ยดอนหนีออกมาโอเค อ่ะไม่ได้เลือดไม่ได้เลือด อืมเรียบร้อยเคาน์เตอร์ติดเคาน์เตอร์ติด ลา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 เออโดนไปก่อนโอ้โห นิดเดียวฮะจังหวะโอเคครับเกิดใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะ อืม โอเคเข้ากลางแล้วกันอย่านะกราฟอย่า ปูดึงนะเขาไม่มีวิ่งนะปูดึงเรียบร้อยแตก เติมเกตก่อนอืมเคาน์เตอร์เลยเนี่ยฮะเคาน์เตอร์ลุงแสงได้นะครับ ลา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  เลอเลอไปไหนของเขาเนี่ย <laughs> เอา cooldown นะเมื่อกี้ อืม แสงมันดึงธงว่ะมันดึงเสร็จแน่เลยนะฮะ ระวัง เดินช้านะเว้ย ยุคนี้ถ้า warp ธงไม่ได้เล่นยากว่ะ อืมโอเคอ้าวเฮ้ย <laughs> คุณไลกาคุณไลกาดีมาก อืมเคาน์เตอร์เลย เนี่ยครับผมเราสามารถกันธงได้ฮะ ไม่โดนอุ้ย โอ้โหกันไม่ได้ว่ะตรงนั้น เรียบร้อยฮะอัญเชิญเทพ เทพแห่งเสียงเพลง มาเด็ เสียดายนะตีสามทีไม่ knockback ถ้าสามที knockback ผมว่าดีกว่า แพ้ไปเนี่ย ดูดิครับกันธงยากนิดหนึ่งฮะ โอเคเพื่อนดึงได้เกือบแพ้ <laughs> เหนื่อยมากนะฮะเล่นตัวนี้โอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ เอาละครับมา gameplay ต่อไปนะฮะต้องบอกว่านี่โอ้โหท่านี้นอนเยอะมากนะครับผม buff วันนี้คนเล่นเยอะนะฮะอืมแล้วแม่งต้องมาอยู่ทีเดียวกันทั้งหมดเลย <laughs> สุดยอดโอเคเราเติมเก็บไปก่อนนะครับ เนี่ยถ้าเราอยากเคาน์เตอร์เร็วๆนะฮะรอลุงแสงมัน skill เราก็กดอืมเห็นไหมเรียบร้อย อืมได้แล้ว โอ้สองที เอาทีเดียวพอโอ้โห แม่ง warp มาด้วยนะฮะ ดอทมิน โอเค skill นะผมใช้ skill ไปอืมอืมอืม ติดติดติดอืมอืมอืมมาดิมาดิเด้งเลือดแล้ว เคาน์เตอร์เลย เคาน์เตอร์ไม่ติด ไม่ต้องเคาน์เตอร์แล้วก็ได้นะฮะ อืมอุ้ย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  เฮ้ยโดนอยู่ มาดิมาดิมาดิ มาดิแล้วก็ร้องเพลงเลยลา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 อุ้ยแกตายสอง <laughs> ตายเฉยโอ้เรียบร้อย เก็บสอง <laughs> ลุงแสงโดนแจ้ตกตัวโคราช อืมเออเติมเกตก่อนโอ้ยเล่นง่ายแล้วนะ เห็นไหมมันรับมือลุงแสงได้ประมาณหนึ่งนะครับผมมันถึกมันถึก ถ้าเกิดซับแต่มันต้องเล่นซับหนานะตัวนี้เล่นซับบางแบบสมมติไอดีใหม่ผมไม่แนะนำให้ ให้เอามาเล่นนะ มันต้องเล่นซับหนานิดนึง โอเค เติมเกตก่อนระวังลุงแสง เฮ้ยมีเลือด สวย ไม่แน่ใจว่ากันทันหรือไม่ แต่เย็นๆค่อยๆคุยกันโอ้โห แม่งอยู่บนโดนเลย อืมมาละค่ะหนูมาแล้วหนูค่อยๆคานมานะคะ ช้าจังเลยเรียบร้อยครับใครตายไม่รู้ <laughs> ลาลาลาเนี่ยกันธงได้นะใช้ skill นี้ อืมลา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 โอ้แตกเลย <laughs> ขนาด ขนาดนี้แรงเกินอืม โอเคเบ่งพลังซุปเปอร์ไซย่าอุ้ย เนี่ยครับมันถึกอยู่นะ เฮ้ยใครมา จอร์จมิน เอาเลือดเอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อน โอ้โหมันไม่กันเอาแบ็กนี่แหละ อืมเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เนี่ยครับยืนตรงกลางแม่งเลย เฮ้ยบูลดอกดึงไม่ได้บูลดอกดึงไม่ได้เพื่อนยืนเพื่อนบอกไอ้มึงจะยืนทำไม โอ้นะ เพื่อนไม่ออกธงเว้ยโอเคไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ เอาละครับผมมา gameplay ต่อไปนะผมจัดเต็มๆให้นะครับผมสำหรับอุตะนะฮะ buff มาทั้งทีนะครับผม เมื่อกี้ของใครอ๋อของเพื่อน เอาไปดอนแล้ว โมเดลสวยมากนะครับตัวนี้ชอบโอ้โหมาถึงแม่บุกถงบาน อืมไม่ตายหรอกน้องถึก ระวังเออเรียบร้อยขอบคุณอืมมาแล้วร้องเพลงก่อน ยุคสมัยใหม่อยู่แค่เพียงไม่ไกล นี่เพลงร้องเพราะมากเพราะอะไรถึงร้องอืมโอเคอย่างนี้เราไม่ได้นะฮะเราเนี่ยถ้าไม่มี skill มัน knockback ไม่ได้เว้ย อืมอืมอ่ามันมันปล่อยมันปล่อยธงมันปล่อยธง <laughs> อู้เยอะเยอะนี่เจอทอนมูพี่ไปน้อง อืม โอ้ไม่เสร็จนะฮะ ไม่ได้นะกันไม่ได้อืม โอ้โหถึกถึกดูความถึกเลย ลาลาลาอืมชาร์จเต็มชาร์จเต็มนี่ไง โอเคไม่โดนนะครับผมจังหวะนี้ เคาน์เตอร์ติดไหมเคาน์เตอร์ติดไหม ไม่ติดนะฮะโอเคเราเติมเกมไปก่อน ติด boost ว่ะต้องระวัง โอ้โหเกือบตายสี่หมื่นอันนี้ก็เด้งกันตายแล้วเนี่ย เอาเลือดคืนมาก่อนนะฮะต้องเอาเลือดคืนมาก่อน โหไม่ติดเคาน์เตอร์ไม่ติด เด้งเลือดฮะติด boost โอ้โห ไปไหนอะโหมัน warp โรเจอร์โรเจอร์ โรเจอร์ไม่ดึงเว้ยที่มันดึงเราได้นะ อ้าวโดยคาคุ โอเคเราแช่โรเจอร์ก่อน โรเจอร์เลือดน้อยเราแช่ได้ เอ้า ไอ้คาคุไอ้เวน จะเตะออกไหมวะ เคาน์เตอร์เลยโอ้โหแต่เคาน์เตอร์นี้มันไม่ได้นะมันต้องใช้ศัตรูตี เติมเกตก่อน โอ้โห คุณดูดิกว่าจะกันธงได้นะฮะถ้าศัตรูลุมผมว่าเล่นยากนะครับผม มาราคาตรงกลางว่ายังไงโอ้โห ยืนสองตัวหัวโดอยู่สู้ไงวะนะอืมสวัสดีค่ะนอน นอนนอนหมัดแดง เนี่ยเราก็วางไว้นะวางทอนหมูไว้แต่ว่าปัญหาไอ้ทอนหมูมันไม่ได้ buff เยอะมากนะผมมันทำ damage น้อยไปหน่อยวะ ไม่ค่อยถี่นะ อืม โอเค จินนอนน่าจะเป็นหมัดนะแบบปีกดำแล้วแบบ damage แรงๆอะไรอย่างเงี้ยอ้าวสวยดิอย่างงี้ได้กลางเติมเกก่อนเติมเกก่อนลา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 โอ้โห มันมีร้อยเหรอวะโคตรแรงเลย โอ้โหโดน โดนอุตะหมัดฆ่านะ เห็นไหมครับความเดี๋ยวนี้ตัวละครมันไม่สน damage หลายตัวเว้ย นอนก็เลยแบบว่าอาจจะไม่ได้ OP มากนะ โอเคจบไปครับ gameplay นี้นะก็เดี๋ยวไปดูอีกสักหนึ่ง gameplay ละกันนะครับผมไปชมกันนนจอบเปิดให้บริการแล้วนะครับผมนะก็ไม่ว่าจะเป็นเกม One Piece Double Legend วี เว็บโซนะครับผมมีครบวงจรแน่นอนกับนนช็อปเท่านั้นครับ เอาละครับมา gameplay สุดท้ายนะครับอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้ช่อง ARTORNATIVE ด้วยนะครับผมก็ใครที่ยังไม่มีน้อนนะฮะก็ลองไปสุ่มกันได้นะครับผมคือต้องบอกว่าพี่ต้อเนี่ยตอนแรกนะอันนี้ผมเล่าให้ฟังนะตอนแรกเลเวลนอนตัวนี้นะครับผมร่างโลเนี่ยเลเวลหกสิบคุณว่าผมสุ่มกี่เพชรอะ <laughs> เลเวลร้อยไม่ยัดเศษนะเห่าหอนเหรอน้องดึงก่อนเรียบร้อย คุณมากแชงคุณพ่อขาขอบคุณมากนะคะอืมโอ้โหมันต่อยทีเย็ดแค่สองหมื่นอืมเนี่ยครับผมเราสามารถ cooldown ได้นะ skill แบบย่น cooldown ไปนะ อืม มาเด็มาเด็มาเด็มานี่มานี่ ต้องระวังนะต้องเป็น อ่า อุ้ย skill ผมยังกะไม่แม่นว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกก่อน ตัวเนี้ยถามว่ายื้อลุงแสงได้ประมาณหนึ่งนะถ้าใครเล่นนะครับผม แต่ส่วนตัวผมว่าไปเล่นคุซันอะไรน่าจะง่ายกว่า เอ้ยดอทมิน ลาลาลาอืมโดนไปก่อน ตรงกลางโดนมา เฮ้ยถอนบู โอเคได้ไหมโอ้โหไม่ได้นะครับผมเคาน์เตอร์ไม่ถึงเคาน์เตอร์ไม่ติด ดึงทำไมดึงทำไมอย่างเงี้ยเราจะกันฐานะนะ อืมสวยขอบคุณมาก โอเคเติมเกมไปก่อน ฝั่งเราบุกได้นะฮะตอนนี้ธงนำ คือน้อนอาจจะยืนธงไม่เก่งนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะ อืม โอ้โหเป็น skill เด้งเลือดพี่ คือน้อนยืนธงไม่เก่งเท่ากับใส่โล่บางตัวนะครับผมที่เป็น regen นะ อย่างโรบินน่าจะยืนเก่งกว่า <laughs> น้อนมันเน้นเคาน์เตอร์นะครับผมแล้วก็มันไม่การซัดปิวเนี่ยปัญหานะ ผมกำลังคิดว่าถ้าเกิดเราจะเล่นน้อนให้ cooldown เร็วๆเนี่ย อาจจะนะครับย้ำว่าอาจจะต้องใช้เหรียญแบบ ตีศัตรูแล้วเด้ง skill เวลาศัตรูดึงธงอะไรประมาณนี้นะผมว่าเหรียญเหรียญพวกนี้น่าจะดีถ้าเกิดใครอยากเล่นนะ อืม อ้าวแม่งเอ้ยนึกว่ามันจะกดโจมตีเรา ลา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  ไม่ตายหรอกนะ โอเค เติมเกตก่อน ไอ้ตรงนี้เราทิ้งไอ้หุ่นไลกาไว้ก่อน โอ้โห โดนต่อยล่วงต่อยล่วงอย่างเดียวเลย อืม โอเคสวยเรียบร้อยขอบคุณเด็กๆโอ้โหเลือดเต็มเลือดเต็มเด้งเลือดเลือดเต็มลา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 เอ้ยไม่โตไม่ได้อุ้ยเกือบตาย มันดึงเสร็จแล้วเนี่ยทำไมเล่นไป อือหือเนี่ยกันธงยากนะ แทบจะต้องมีสติเวลาเล่นมากๆเลยนะออก skill โอ้โห แต่ก็ถึกได้ถึกใช้ได้ถึกใช้ได้ดึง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 โหดึงไม่ได้ว่ะมีตัวยืน โอ้โหโอ้โห ล้ม โคตรเกลียดเลยเวลาล้มโอเคจบไปนะฮะอันนี้เรียบร้อยครับโอ้โห เหนื่อยเลยนะฮะโอเคถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม แชร์เพื่อนๆได้ดูนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ